ก็สำหรับตัวเขาเองนะคะ ก็คือแบบว่าถ้าสิ่งนี้หายไปเนี่ยคงจะอยู่ไม่ได้แน่นอนเลยสำหรับผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเกิดมาอย่าหยุดสวยนะคะ ก็คือเครื่องสำอางนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเครื่องสำอางหายไปอ่ะเราคงจะแบบว่าอุ๊ยใช้ชีวิตไม่มีความสุขแน่ๆเลยเหมือนจะมามหาลัยอย่างเงี้ยมันคงจะแบบว่าไม่ happy แล้วก็คงจะไม่มั่นใจในตัวเองอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเครื่องสำอางหายไปนะอยู่ไม่ได้แน่ๆ
สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตหรอคงจะเป็นสายตาคงจะเป็นตาเพราะถ้าไม่มีตาก็จิกผู้ชายไม่ได้แต่ว่าทุกวันนี้ก็เหมือนตาจะน้อยลงแล้วนะเอาเป็นว่ามีแค่ไหนก็เท่านั้น
สำหรับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตถ้าเกิดหายไปคืออะไรครับคือเพื่อนครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าในชีวิตเนี่ยไม่มีเพื่อนคอยช่วยเหลือไม่มีเพื่อนคอยช่วยแบบผลักดันอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะไม่สามารถมาถึงวันนี้ได้ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นหัวใจค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่าหายไปเนี่ยถ้าหายไปอยู่กับคนดีๆก็โอเคค่ะ
สิ่งที่หายไปที่สุดในชีวิตเหรอคนรอบข้างว่ะก็ถ้าคนรอบข้างหายไปเราก็อยู่คนเดียวถูกปะก็ไม่อยากให้คนรอบข้างหายไปเพราะเราไม่อยากอยู่คนเดียว
ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นพ่อแล้วก็ครอบครัวถ้าหายไปก็คงจะหาเงินเองแล้วก็ไม่มีอะไรกินประมาณนั้นแหละน่าจะต้องหาทำหากินเองอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะลำบากไม่ได้ก็ไม่อยากจะเสียเท่าไหร่ไม่อยากพูดเลยพูดดราม่า
อะไรที่สำคัญที่สุดเหรอคะในชีวิตก็คงเป็นความฝันค่ะเพราะว่าความฝันนะคะเป็นตัวที่จะทำให้เราดำเนินชีวิตไปได้ในทุกๆวันค่ะเราตื่นมาความฝันของเราคือการเรียนจบอันดับแรกในตอนนี้นะคะถ้าความฝันในการเรียนจบหายไปการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเราก็เท่ากับไม่มีความหมายถ้ามันหายไปจากชีวิตเหรอคะคงตอบไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันคงไม่มีวันจะหายไปได้ค่ะเพราะในการดำเนินชีวิตแต่ละวันนะคะดิฉันคิดว่ามันต้องดำเนินไปกับความฝันที่เรามีในแต่ละวัน
ค่ะสำหรับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมิวก็คงเป็นไอซ์อะค่ะว่าไอซ์คือเหมือนเราเกิดมาเพื่อกันและกันค่ะจริงๆค่ะ
สำหรับผมนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คงเป็นบิวเหมือนกันก็ถ้าไม่มีเขาผมก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงก็อ้างว้างเคว้งคว้างเหมือนขอนไม้ในทะเลฮะต้องแบบทรมานใจแน่ๆครับรักนะคะ
ถ้าสิ่งที่สำคัญสำหรับตอนนี้นะคะก็น่าจะเป็นกระเป๋าตังค์ค่ะเพราะว่าหิวมากไปโรงอาหารให้มีกระเป๋าตังค์เพราะมีตังค์ซื้อข้าวค่ะ
ก็คงเป็นแฟนที่ขาดไม่ได้จริงๆเพราะว่าคือหนึ่งก็แบบไม่มีเพื่อนไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ขาดกันไม่ได้ก็คือต้องตัวติดกันตลอดเวลาไปไหนมาไหนกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้จะอวดหรืออะไรก็แฟนขาดไม่ได้จริงๆอ่ะรักแฟนนะ